วันนี้เสนอตอนการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง สบายดีกันไหมคะ วันนี้พี่กระต่ายมีอะไรดีๆมาฝากอีกแล้วล่ะค่ะ วิทยาศาสตร์น่ารู้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอลุ้นกันดีกว่านะคะ เอ้า พี่ปิ่น มาทำอะไรที่นี่คะ
มาเดินเล่นแล้วก็กำลังฝึกร้องเพลงไปด้วยค่ะพี่กระต่าย
แหม น่าสนุกกันจัง
พี่กระต่ายมาร้องเพลงด้วยกันไหมคะ
มิเอา พี่กระต่ายร้องเพลงไม่เพราะเลย
ลองดูครับ
ก็ได้ก็ได้ ไหนพี่ปิ่นสุดสวยร้องนำนะคะ
ก็ได้ค่ะ งั้นพี่กระต่ายและทุกคนร้องตามนะคะ โอเคพร้อมนะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอย
พี่กระต่ายคิดอะไรได้แล้ว เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าต้นไม้ก็ฟังเพลงของเราอยู่
โหพี่กระต่ายพูดเป็นเล่นไปค่ะ
จริงๆ รู้ไหมล่ะว่าทำไม ต้นไม้ใบไม้ก็ได้ยินเสียงเพลงที่พวกเราร้องอยู่
หนูไม่เชื่อพี่กระต่ายหรอกค่ะ
แล้วถ้ามันฟังเพลงที่เราร้องได้ มันจะให้คะแนนเราหรือเปล่าครับพี่กระต่าย
ไม่ได้ค่ะ พี่กระต่ายแค่หมายความว่า มันมีปฏิกิริยา เวลาเราร้องเพลง เสียงที่เราร้องส่งผลกระทบถึงต้นไม้ ใบไม้และพืชด้วย
จริงเหรอคะพี่กระต่าย
เด็กๆคิดว่าจริงไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าจริงไหม ต้องมาเรียนรู้ด้วยการทดลองค่ะ เด็กๆอยากทดลองเหมือนน้องปูน น้องใบเตย และพี่ปิ่นกันไหมคะ ถ้าอยากตามพี่กระต่ายมานี่เลย เด็กๆ คะ วันนี้นำเสนอเรื่องการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชกัน เราไปเรียนรู้พร้อมๆกับน้องปูน พี่ปิ่น น้องใบเตยกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือ วิทยุ และเราจะทดลองกับต้นช้อยนางรำ และต้นโกสนค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวพี่กระต่ายจะเปิดเพลง แล้วให้เด็กๆ น้องปูน พี่ปิ่น และน้องใบเตย สังเกตที่โคนก้านใบ และใบของต้นช้อยนางรำ และต้นโกสนนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมไหมคะเด็กๆ งั้นเริ่มเปิดเพลงเลยค่ะ เป็นอย่างไรคะเด็กๆ สังเกตเห็นความเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
พี่กระต่ายพี่กระต่ายใบไม้กระดิกได้
จริงเหรอ ไหนดูซิ
จริงๆ ค่ะ ใบของต้นโกสนไม่สั่น แต่ใบของต้นช้อยนางรำขยับได้ค่ะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
แล้วเด็กๆ เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ เห็นไหมเอ่ย เด็กๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะ ว่าทำไม ใบไม้ถึงเต้นได้ ไหนใครลองบอกพี่กระต่ายหน่อยสิคะ แล้วน้องปูน พี่ปิ่น น้องใบเตย รู้ไหมคะ
อืม น่าจะเป็นขยับตามเพลงเพราะเสียงดังหรือเปล่าคะพี่กระต่าย
อืม เป็นไปได้ค่ะ จดไว้นะคะ เดี๋ยวพวกเรามาเรียนรู้ในการทดลองต่อไปนี้ดูนะคะ เด็กๆด้วยนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลย สังเกตไปด้วยนะคะ การทดลองขั้นต่อไปของเราคือ ต้นไมยราบ ต้นไมยราบหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ดูที่ต้นไมยราบนะคะ พวกเราลองเอานิ้วมาแตะดูที่ใบไมยราบ แล้วสังเกตด้วยนะคะ พอนิ้วแตะแล้วเป็นอย่างไรคะ ยังไม่แน่ใจใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ใบไมยราบจากใบปกติ พอเราเอานิ้วมาแตะ ใบก็หุบ เป็นเพราะอะไรคะ มีใครตอบได้ไหมเอ่ย แล้วต้นช้อยนางรำเคลื่อนไหวได้ เพราะเสียงหรือเพราะอะไรเอ่ย ใครตอบพี่กระต่ายได้คะ จำไว้นะคะ เด็กๆ น้องปูน พี่ปิ่น และน้องใบเตย เสียงและการสัมผัสมีผลต่อใบไม้ เช่น ต้นไมยราบที่โดนสัมผัส ต้นช้อยนางรำที่โดนเสียงกระทบ เราเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่า การตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าเป็นการแสดงออกเมื่อมีสิ่งอื่นๆมากระตุ้น ต่อไปพี่กระต่ายจะให้ดูวีดิทัศน์ แล้วเด็กๆทุกคนรวมทั้งน้องปูนพี่ปิ่นน้องใบเตยต้องบอกพี่กระต่ายด้วยนะคะว่าจากภาพที่เห็นอะไรคือสิ่งเร้าอะไรคือการตอบสนองเด็กๆน้องปูนพี่ปิ่นและน้องใบเตยช่วยกันดูนะคะไปดูกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรคะเด็กๆน้องปูนพี่ปิ่นน้องใบเตยคิดว่าดอกคุณนายตื่นสายใบก้ามปูทำไมถึงเป็นลักษณะนี้เพราะอะไรคะ
เพราะแสงหรือเปล่าครับ
เก่งมากค่ะน้องปูนเราไปดูต่อกันดีกว่าค่ะเห็นอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ยแล้วน้องปูนพี่ปิ่นน้องใบเตยล่ะคะเห็นอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ย
อืมดูเหมือนดอกพุตานจะมีแสงเป็นสิ่งเร้าค่ะ การตอบสนองก็คือแสงสว่าง ดอกของมันจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีชมพูเมื่อเวลาสายค่ะ
เก่งมากค่ะน้องใบเตยล่ะคะ
ดอกคุณนายตื่นสายจะค่อยๆบานออกในตอนเช้าค่ะ และหุบลงในตอนเย็นค่ะ แสงเป็นสิ่งเร้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
เก่งมากใช่แล้วจ้า
แสงเป็นสิ่งเร้าของดอกทานตะวันครับ เพราะมันหันหาดวงอาทิตย์ตลอดเลย
เก่งมากๆเลยทุกๆคนแสงสว่างเป็นสิ่งเร้าของใบก้ามปูด้วยเช่นกันดังนั้นเราจะเห็นว่าใบจะหุบตอนมืดและคลี่ออกตอนมีแสงสว่างทุกคนเก่งมากเลยค่ะเด็กๆที่ดูอยู่ก็เก่งมากเหมือนกันเลยค่ะ
พี่กระต่ายครับ วันนี้พี่กระต่ายพาพวกเราทดลองวิชาวิทยาศาสตร์ได้สนุกมากเลย
วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุกและเป็นเรื่องใกล้ตัวเราทั้งนั้นจำไว้นะคะ
ค่ะพี่กระต่าย
ค่ะพี่กระต่าย
ดูอย่างต้นถั่วนี้สิ น้องปูน พี่ปิ่น น้องใบเตย และเด็กๆ พวกเราปลูกไว้ที่หน้าต่าง ทำไมต้นมันถึงเอนอย่างนี้ รู้ไหมคะ
ผมว่ามันหันไปหาแสงครับ
ถูกต้องค่ะน้องปูน ลำต้นของมันจะเบนเข้าหาแสง เพราะว่าต้นไม้ต้องการแสงแดดเพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสงนั่นเอง และเป็นการตอบสนองต่อแสงแดดนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบหรือไม่คะ ว่ามนุษย์นำความรู้เกี่ยวกับการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช ไปใช้ประโยชน์อย่างมากมาย เช่น ในด้านการเพาะปลูก การจัดสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับพืชชนิดนั้นๆ เป็นต้น มีใครสงสัยอะไรไหมคะ น้องปูน พี่ปิ่น น้องใบเตย และเด็กๆ
พี่กระต่ายคะ แล้วต้นไม้มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าทุกต้นไหมคะ
คำถามที่ดีมากๆค่ะ น้องใบเตย เป็นคนช่างสังเกตมาก ถ้าอย่างนั้นให้พวกเราลองไปทดลองดูนะคะ ว่าต้นไม้มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าทุกต้นหรือไม่ ดีไหมคะ ดีไหมคะเด็กๆ
ดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปเยอะเลย จำไว้นะคะ แสง เสียง และการสัมผัสล้วนมีผลต่อใบไม้ ต้นไม้เช่นเดียวกัน ตามที่เราได้ทดลองกับต้นไมยราบที่โดนสัมผัส ต้นช้อยนางรำที่โดนเสียงกระทบ ดอกคุณนายตื่นสาย และดอกอื่นๆที่ได้รับแสง เราเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่า การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนะคะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าเป็นการแสดงออกเมื่อมีสิ่งอื่นๆมากระตุ้น อย่าลืมจดบันทึกนะคะ วันนี้พี่กระต่าย พี่ปิ่น น้องปูน และน้องใบเตย ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย